คลิปนี้เป็นคลิปพิเศษในงานสัปดาห์วิทยาศาสตร์แห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ตามโครงการค่ายสนุกคิดกับนักวิทย์ตัวน้อย วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องพืชน่ารู้ ตอนส่วนประกอบของพืช พืชมีส่วนประกอบอะไรบ้าง ไปดูกันเลยค่ะ เรามาดูส่วนประกอบของพืชกันนะคะ ส่วนประกอบของพืชส่วนแรกนั่นก็คือ ราก ส่วนที่สอง ลำต้น ส่วนที่สาม ใบ ส่วนที่สี่ ดอก และส่วนที่ห้า ผล เรามาทบทวนกันอีกครั้งนะคะ ส่วนประกอบของพืชส่วนแรก ราก ส่วนที่สอง ลำต้น ส่วนที่สาม ใบ ส่วนที่สี่ ดอก และส่วนที่ห้า ผล ต่อไปเราจะมาดูหน้าที่ของส่วนต่างๆของพืชกันนะคะ ส่วนประกอบของพืชส่วนแรก นั่นก็คือ ราก หรือ root รากทำหน้าที่ยึดติดกับพื้นดิน ดูดน้ำและแร่ธาตุจากดินเข้าไปในลำต้น ลำเลียงน้ำและแร่ธาตุ รวมทั้งอาหาร ซึ่งพืชสะสมไว้ในรากขึ้นสู่ส่วนต่างๆของลำต้น ลำต้น หรือ stem ลำต้นมีหน้าที่ช่วยพยุงกิ่งก้านสาขา ชูใบให้ได้รับอากาศและแสงแดดให้มากที่สุด นอกจากนี้ยังเป็นทางผ่านของน้ำและธาตุอาหารอีกด้วยค่ะ ใบ หรือ leaf ใบมีหน้าที่สำคัญคือ สร้างอาหารโดยวิธีการสังเคราะห์ด้วยแสง หรือเรียกว่ากระบวนการโฟโตซินเทซิส นอกจากนี้ยังช่วยในการหายใจ คายน้ำ และแลกเปลี่ยนแก๊สของพืชนะคะ ดอก หรือ flower ดอกมีหน้าที่สำคัญคือ เป็นอวัยวะที่พืชใช้ในการสืบพันธุ์ โดยภายในดอกจะมีเกสรตัวผู้และเกสรตัวเมีย ซึ่งเป็นตัวการในการผสมพันธุ์ค่ะ และส่วนประกอบของพืชส่วนสุดท้าย นั่นก็คือ ผล หรือ fruit ผลจะเจริญขึ้นมาจากดอก ซึ่งภายในผลก็จะมีเมล็ด และเมื่อเมล็ดเจริญขึ้น ก็จะกลายเป็นต้นอ่อนต่อไปค่ะ เรามาทบทวนส่วนประกอบของพืชกันอีกครั้งนะคะ ส่วนประกอบของพืชส่วนแรกนั่นก็คือ ราก รากจะอยู่ใต้ดิน มีหน้าที่ยึดลำต้นให้ติดกับพื้นดิน ลำต้นจะสูงขึ้นมาเหนือพื้นดิน มีหน้าที่ชูกิ่งก้านสาขา ใบ พืชส่วนใหญ่มีใบสีเขียว แต่พืชบางชนิดอาจมีสีอื่นได้ค่ะ ซึ่งใบพืชก็จะใช้ในกระบวนการสร้างอาหารค่ะ ดอก พืชบางชนิด มีดอกที่มีกลิ่นหอม ช่วยในการล่อแมลง ทำให้แมลงมาช่วยในการผสมเกสร ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของการสืบพันธุ์ของพืชค่ะ และส่วนประกอบสุดท้ายของพืช คือ ผล โดยผลจะเจริญขึ้นมาจากดอก และภายในผลก็จะมีเมล็ด และหากเมล็ดเจริญขึ้นก็จะกลายเป็นต้นอ่อนต่อไปค่ะ ก่อนจากกัน คุณครูมีคลิปสนุกๆ ให้นักเรียนได้ร้อง ได้ฟัง นักเรียนสามารถร้องตามได้นะคะ ไปชมกันเลยค่ะ
พืชมีส่วนประกอบสำคัญ หนึ่งคือรากนั้นช้อนชัยใต้ดิน ดูดน้ำและอาหารกลืนกิน แร่ธาตุในดินส่งไปยังลำต้น เป็นเส้นทางลำเลียงอาหาร สู่กิ่งสู่ก้านและใบด้านบน ใบช่วยหายใจ ส่วนดอกผล สืบพันธุ์ให้ตนมีต้นกล้าต่อไป พืชมีส่วนประกอบสำคัญ หนึ่งคือรากนั้นช้อนชัยใต้ดิ ดูดน้ำและอาหารกลืนกิน แร่ธาตุในดินส่งไปยังลำต้น เป็นเส้นทางลำเลียงอาหาร สู่กิ่งสู่ก้านและใบด้านบน ใบช่วยหายใจ ส่วนดอกผล สืบพันธุ์ให้ตนมีต้นกล้าต่อไป